เขย่าบัลลังก์ศึกชิงอำนาจ 7-Eleven ระอุทายาทอิโตะเทียบเชิญ CP สู้ศึกโจทย์ยาก เจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ เซเว่น อีเลฟเว่นนะครับเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา โดยบริษัท Southland Corporation ซึ่งดำเนินธุรกิจขายน้ำแข็ง และต่อมาได้ขยายสู่ร้านสะดวกซื้อ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บริษัทประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักจึงขายหุ้นส่วนใหญ่ให้กับบริษัทอิโตะโยคาโดะของญี่ปุ่นนำมาโดยของซาโตชิ อิโตะ โดยมาซาโตชิ อิโตะได้ก่อตั้งบริษัทอิโตะโยโคโดะและนำบริษัท 7-Eleven เข้าสู่ตลาดญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยการปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับวัฒนธรรมและความต้องการของชาวญี่ปุ่น เขาสามารถขยายสาขาอย่างรวดเร็วทำให้ 7-Eleven กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของชาวญี่ปุ่น ความสำเร็จนี้นำไปสู่การขยายสาขาไปทั่วโลกโดยเฉพาะในเอเชีย หลังจากการเสียชีวิตของมาซาโตชิ อิโตะในปี สองพันยี่สิบสาม บริษัท เซเว่น แอนด์ ไอ Holding ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ 7-Eleven เผชิญกับความท้าทายใหม่ เมื่อบริษัทอาลีมองตาชิยงคุซัสจากแคนาดาเสนอซื้อกิจการเพื่อต่อต้านการเทคโอเวอร์นี้บริษัทตระกูลอิโตะได้เจรจากับเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ของไทยนำโดยเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์โดยเข้าร่วมลงทุนซื้อหุ้นคืนและนำบริษัทออกจากตลาดหลักทรัพย์ การเคลื่อนไหวนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการรักษาอำนาจของการบริหารและความเป็นอิสระของบริษัท การที่ 7-Eleven ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นั้นเกิดจากความสามารถในการปรับตัวและความตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคในแต่ละประเทศ การร่วมมือกับพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่าง CP เป็นการเสริมสร้างความมั่นคงและขยายเครือข่ายธุรกิจในภูมิภาคเอเชีย อย่างไรก็ตามการเผชิญหน้ากับการเทคโอเวอร์จากบริษัทต่างชาติ เป็นความท้าทายที่ต้องการการวางกลยุทธ์อย่างรอบคอบเพื่อปกป้องมรดกและความอิสระของบริษัท ในสถานการณ์นี้เจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนถึงการลงทุนและการสนับสนุน เพื่อให้การร่วมมือครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทั้งสองฝ่าย การตัดสินใจในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะมีผลต่ออนาคตของ 7-Eleven แต่ยังส่งผลต่อภูมิทัศน์ธุรกิจค้าปลีกในระดับโลกอีกด้วย ความสำเร็จไม่ได้มาโดยบังเอิญแต่เกิดจากการวางแผนและการทำงานอย่างหนัก คำกล่าวนี้สะท้อนถึงความพยายามและความมุ่งมั่นของผู้นำธุรกิจอย่างทายาทอิโตะและธนินท์ เจียรวนนท์ ในการนำพาบริษัทของตนสู่ความสำเร็จและการเติบโตอย่างยั่งยืน
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วย สวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ